HOT ISSUE รู้นี่ยังเผยเนื้อหา Black Panther 2 เวอร์ชันมีทีชาล่า HOT ISSUE รู้นี่ยัง ผู้กำกับ Ryan Coogler มีการออกมาเปิดเผยรายละเอียดของบท Black Panther Wakanda Forever ฉบับดั้งเดิมครับ ที่เจ้าตัวเขียนเอาไว้ให้ Chadwick Boseman แสดงนำก่อนที่จะต้องมาเขียนบทใหม่ขึ้นแทนหลังจากที่ Chadwick Boseman เสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรครับ โดยหลังจาก Chadwick Boseman เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งนะครับในเดือนสิงหาคมปี 2020 ทำให้ Ryan Coogler ต้องแก้บทใหม่ทั้งหมดครับ โดยเจ้าตัวบอกว่าหนังฉบับที่มี Chadwick Boseman อยู่นั้น มันแตกต่างไปจากฉบับที่เราได้ดูอย่างสิ้นเชิงครับไม่ว่าจะเป็นตอนเปิดเรื่องครับที่เดิมที Black Panther Wakanda Forever จะเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของทีชาร่ากับลูกชายของตัวเองก่อนครับ ในบทดั้งเดิมนะครับตัวละครทีชาร่าจะกลับมาหลังจากที่หายตัวไปในเหตุการณ์ที่ธานอสดีดนิ้วครับจนสิ่งมีชีวิตหายไปครึ่งจักรวาล โดยหลังจากทีชาร่ากลับมาเขาพบว่าเขามีลูกกับเนเคียครับเป็นลูกชายวัย 5 ขวบที่เพิ่งลืมตาดูโลกตอนที่เจ้าตัวหายตัวไปครับโดย Ryan Coogler บอกนะครับว่าเขากำหนดเอาไว้ว่าฉากแรกของหนังจะเป็น sequence แอนิเมชันครับจะเป็นฉากที่เนเคียเล่าเรื่องราวของทีชาร่าให้ลูกชายฟังครับ Ryan Coogler ให้สัมภาษณ์กับ The New York Times นะครับว่าหนังจะเล่าเรื่องราวของทีชาร่ากับการจัดการกับชีวิตตัวเอง หลังจากพบว่าได้กลายเป็นพ่อคนครับ ตัวผู้กำกับบอกว่ามันแตกต่างจากภาคแรกที่เราทำกันมา หนังภาค 2 จะเล่าเรื่องราวของพ่อกับลูก จากมุมมองของคนที่เป็นพ่อครับ ส่วนบทภาพยนตร์ภาคแรกเล่าเรื่องราวของพ่อกับลูก จากมุมมองของคนที่เป็นลูกชายครับ ตัวลูกชายของทีชาร่าไม่รู้นะครับว่าพ่อของตัวเองเนี่ยเป็น Black Panther พ่อลูกไม่เคยเจอกันเนเคียก็กำลังจะแต่งงานใหม่กับชายชาวเฮติคนหนึ่งครับ จากนั้นเรื่องราวก็จะตัดมาที่ปัจจุบันครับ เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนคืนชีพจากการ blip ตอนนั้นนั่นแหละครับที่เราจะได้เห็นทีชาร่าเจอกับลูกชายเป็นครั้งแรกครับ หลังจากนั้นภาพยนตร์ก็จะเล่าข้ามไปอีก 3 ปีนะครับ หลังจากบทสรุปของ Avengers Endgame ครับทีชาร่าเริ่มผูกพันกับลูกชาย เนื้อหาหลักของหนังจะเล่าเรื่องราวของทีชาร่ากับเนเคียครับที่ต้องมาทำหน้าที่พ่อแม่ดูแลลูกร่วมกันครับ หนังจะเกี่ยวกับช่วงเวลาฤดูร้อนนะครับที่เด็กคนหนึ่งใช้เวลาอยู่ร่วมกับพ่อแม่ในวันเกิดอายุครบ 8 ขวบครับ พวกเขาจะทำพิธีที่ทั้งคู่ต้องออกไปใช้ชีวิตในป่าในทุ่งหญ้า ใช้ชีวิตนอกดินแดน จะมีบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ทีชาร่าต้องไปกอบกู้โลกพร้อมกับลูกชายครับ โดยเรื่องของตัวร้ายนะครับ อันนี้ยังเป็นตัวละครดั้งเดิมครับ เพราะในฉบับดั้งเดิมเองเนี่ย Ryan Coogler ก็เขียนให้เนมอร์เป็นตัวร้ายของเรื่องครับ โดยเจ้าตัวบอกว่าตัวละครวาลผู้อำนวยการ CIA ที่แสดงโดยจูเลียนหลุยส์ไดฟรัสเนี่ยจะมีบทมากขึ้นครับ โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นความขัดแย้งแบบสามเส้า ระหว่าง wakanda สหรัฐอเมริกา และทาโลแคนแต่จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของเด็กครับ โดยใน Black Panther Wakanda Forever ฉบับสร้างจริงนะครับ ผู้กำกับ Ryan Coogler มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหามากพอสมควรอย่างที่เราได้เห็นครับ ให้มาเล่าเรื่องราวความโศกเศร้าและการล้างแค้น โดยมีซูริน้องสาวของทีชาร่าที่รับบทโดยเลทิเทียไรท์เป็นหัวใจของเรื่องแทนครับ และนี่แหละครับ HOT ISSUE รู้นี่ยังเรื่องราวของ Black Panther 2 ฉบับดั้งเดิมนะครับ ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าฉบับดั้งเดิมเขาตั้งชื่อเอาไว้ว่า Black Panther Wakanda Forever หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามสุดท้าย มันก็กลายเป็นฉบับที่เราไม่มีทางได้ดูตลอดกาลครับ คราวหน้าจะกลับมาด้วยประเด็นไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's cool. Yeah, it's cool.